สวัสดีครับปากกันแล้วครับกับอ้ายหนานขี้โวครับ รอบนี้นะครับ EP ที่ สิบ ผมพาทุกท่านมาแอ่วที่แปลกกับทุกที่หน่อยนะครับก็คือกูเตือนนี่ปาไปกินข้าวอันลาบซ่านะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมากิน พิสดารบนดอยจ้างนะครับ ตรงนี้ที่ผมมาตรงนี้คือเพราะว่าร้านลาบอะไรร้านลาบอะร้านครัวอาข่านะครับร้านครัวอาข่าตรงเนี้ยบรรยากาศมันจะอยู่ระหว่างทางที่จะไป ตัวตัวตัวดอยจ้างเลยนะครับขึ้นเลยอย่างก็เลย เกษตรเออศูนย์วิจัยกาแฟดอยจ้างขึ้นมาสักหน่อยนะหัวโค้งนี่เลยก็จะเจอร้านเนี้ยครัวอาข่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมนูสปาโลผมสั่งมาประมาณ สามสี่อย่างนะครับ อันนี้ ไฮไลท์คืออันนี้ครับ อันนี้อันนี้อ่านี่ครับ อันนี้ อันนี้ที่ผมว่านี่คือนี่คือลาบอาข่านะครับลาบอาข่า ลาบอาข่านี่คือ อ่าอันอย่างก็ ที่บาร์เนี่ยผมก็มุ่งกันไปกินผมก็ได้ ลาบอาข่า นี่มันเหมือนลาบเผาเว้ย ลักษณะก็คือมันเป็น ผมว่าเหมือนผัดกะเพราอะผมว่า แต่มันมี มันมีอย่างก็ มันมีเครื่องมีอะไรสักอย่างเนี้ย หลักๆที่ผมดูดิ มันน่าจะมีหอมชูที่บ้านๆหอมชูน่ะคือ product ของไออาหารอาข่าเนี่ยเขาจะเน้นเขาจะใช้เนี่ยหอมชูอย่างสักอย่างเนี่ยที่ผมที่ฟังมานะนะครับที่เป็นห้าห้าแบบเนี้ยนี่คือหอมชูแน่นอนเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะทราบกลิ่น อะไรอย่างก็ ผักไผ่ผักไผ่หอมด้วนอย่างสักอย่างเนี้ยกลิ่นกลิ่นนะครับผมผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะนะครับ อย่างอื่นอย่างอื่นก็คือมีเมนูนี้นะครับเมนูนี้คืออย่างนี้ อ๋อน้ำพริกอาข่าครับผมสั่งมาเป็นน้ำพริกอาข่าครับมันมันมันกู้กันนะครับ เพราะว่าสั่งลาบต้องสั่งน้ำพริกอาข่ามาตัวมันถึงจะเปิงไอ้เนี่ยนะครับอันสุดท้ายอันนี้ ก็เป็นไฮไลท์ของอาหารอาข่าเหมือนกันก็คือหอมชูผัดไข่นะครับหอมชูผัดไข่ผู้ใหญ่คือถ้ามากินที่นี่เนี่ยนะครับหลักๆคือสามอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับลาบอาข่าน้ำพริกอาข่าหอมชูผัดไข่นะครับสำหรับคนที่อื่นที่ที่แบบเคยมามามากินอาหารอาหารอาข่านะครับ ส่วนอันนี้ตะกี้ผมกลัวคำคอก็เลยสั่งเมนูน้ำมาตัว <laughs> นะครับเป็นต้มปลาอันนี้ตำลุ่มก็มีปลาเลอะครับไม่เปลี่ยนเลอะนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะผมเอาเยอะเพราะว่า อยากกินข้าว <laughs> นะครับก็สั่งมาไอเมนูพื้นๆนะครับถ้าใครสนใจอยากกินอย่างที่มันแปลกๆนะครับเป็นเป็นอาหารอาข่านี่นะเป็นลาบที่เห็นสไตล์อ่าสไตล์บนดอยเนาะนะครับก็มาลองชิมได้นะครับ จะได้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมจะสรรหาร้านอย่างเนี้ยมามามานำเสนอทุกท่านนะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ